วันนี้นะครับ Facebook ของอาจารย์นันทิวัฒน์สามารถนะครับได้โพสต์เรื่องจะหน้าขมำนะครับ นโยบายหาเสียงของบางพรรคการเมืองสู้อุตสาห์เก็บงำไว้เป็นไม้ตายสุดท้ายเพื่อสร้างแลนสไลด์เอาให้ฮือฮากะไม่ให้พรรคอื่นกลับตัวทัน แพ้เกมทางการเมืองนะครับ นี่ครับแจกเงินให้คนละหมื่นมากกว่า ทุกพรรค แจกหมดทั้งคนจนคนรวยแจกยันเด็กอายุ 16 ที่ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งและยังไม่เสียภาษีรายได้จำนวนที่อ้างว่าจะแจกคือ50 กว่าล้านคนมีคำถามว่าคนรวยทำไมถึงต้องแจกพรรคนี้ทำอะไรง่ายๆไม่เป็นต้องซับซ้อนอธิบายยากต้องอธิบายให้ได้ว่าตกลงมันเป็นเงินดิจิทัลเงินคริปโตหรือเงินโทเค็น แลกเป็นเงินสดได้ไหมประการสำคัญที่กำลังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ในเวลานี้เงินดิจิทัลก้อนนี้ที่จะแจกประชาชนเข้าข่ายเป็นการสัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดที่สามารถคำนวณเป็นวงเงินได้ซึ่งจะผิดกฎหมายเลือกตั้งและกฎหมายพรรคการเมืองยังได้บัญญัติไว้ในมาตรา 57 ว่านโยบายใดที่ประกาศโฆษณา นโยบายใดที่ต้องใช้จ่ายเงินตามโฆษณาต้องแสดงแหล่งที่มาของวงเงิน ใด ที่ต้องใช้จ่ายเงิน รวมทั้งผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายกกต.กำหนดให้พรรคต้องส่งคำชี้แจงภายในวันที่ 18 เมษายนนี้พรรคต้องชี้แจงให้ดีในประเด็นแหล่งที่มาของวงเงินจากรายได้ของรัฐบาลเดิมหรือขึ้นภาษีรายได้หรือจากภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ กู้เงินเพิ่มหรือตัดงบรายจ่ายของส่วนราชการจะทำได้หรือไม่และจะพอเพียงหรือไม่ทั้งหลายทั้งปวงต้องไม่ขัดกฎหมายที่กกต.ดูแลพลาดพลั้งจะถูกยุบพรรคนะฮะไม่น่าเชื่อว่านโยบายที่จะถูกรุมคัดค้านทั้งจากนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์สื่อแม้แต่อดีตผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยถึง2คนก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยนะฮะ นี่ครับ จาก ท่าน นันทิวัฒน์สามารถนะฮะ
อืม